สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการ Build App นะครับ ด้วยโปรแกรม Intel XDK นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำการเปิดโปรแกรม Intel XDK ขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกนะครับ กรณีที่เรายังไม่เคยมีบัญชีผู้ใช้นะครับ เราจะต้องทำการสร้าง Account ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วทำการกรอกข้อมูลนะครับ เช่น first name last name ชื่อและนามสกุล ใส่อีเมลของเราลงไป นะครับ เลือกประเทศนะครับ ในขั้นตอนที่1นะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนที่2นะครับ เราก็ใส่ user ID ของเราลงไป ใส่รหัสผ่านของเราลงไปนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เทคโนโลยีที่เราสนใจ1อย่าง แล้วก็ติ๊กตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ join now นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการสมัคร ใช้บัญชี Intel XDK นะครับ ในที่นี้นะครับผมมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่ทำการสมัครนะครับ ผมจะทำการล็อกอินเลยนะครับ จากนั้นก็จะทำการ sign in แล้วป้อน ID หรืออีเมลของเราเข้ามา แล้วใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ กดปุ่ม sign in นะครับ แล้วก็จะปิด ตรงนี้ลงไปนะครับ ซ่อนไว้นะครับ ทีนี้นะครับหน้าตาของโปรแกรม Intel XDK ครั้งแรกก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมาทำการสร้าง Keystore ของเราในการ Build App ขึ้นมานะครับ โดยการคลิกลงไปที่ Account ของเราก่อน จากนั้นนะครับให้ทำการคลิกที่ปุ่ม Create Keystore นะครับของแท็บ Android นะฮะ คลิกลงไปนะครับ ก็จะปรากฏนะครับช่องสำหรับให้เราเติมข้อมูลลงไปนะครับ Keystore Description นะครับคำอธิบาย Keystore นะครับ ผมก็จะใส่ชื่อตัวเองลงไปนะครับ อภิวัฒน์อย่างนี้นะครับ Certificate Alias นะครับ ชื่อ ที่เราจะเป็นชื่อ Keystore นะครับ ก็ใส่ชื่อเราลงไปก็ได้นะครับอภิวัฒน์ จากนั้นนะครับ มันจะมีช่องสำหรับให้เรากรอกอยู่ด้านล่างนะครับ เราอาจจะใช้ปุ่มแท็บนะครับ ที่แป้นพิมพ์นะครับ กดลงไปเพื่อจะเลื่อน ช่องสำหรับกรอกลำดับถัดไปที่อยู่ข้างล่างขึ้นมานะครับ หรือจะใช้วิธีการคลิกเมาส์ตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเลื่อนช่องขึ้นมานะครับ ตรงนี้ตรง Key Passphrase ตรงนี้นะครับ เราก็จะเป็นใส่รหัสผ่านนั่นเองนะครับ เราตั้งรหัสผ่านของเราลงไปนะครับ จากนั้นกดปุ่มแท็บที่แป้นพิมพ์นะครับ ใส่รหัสผ่านเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่มแท็บที่แป้นพิมพ์อีกนะครับ แล้วให้ติ๊กนะครับ use this key ตรงนี้นะครับ ติ๊กลงไปเลยนะครับ แล้วกดปุ่มแท็บอีกครั้งหนึ่งเพื่อเลื่อนช่องขึ้นมานะครับ owner name ก็ใส่ชื่อเราลงไปอภิวัตอย่างเงี้ยนะครับ กดแท็บที่แป้นพิมพ์นะครับ เพื่อเลื่อนช่องขึ้นมาใส่อีเมลของเราลงไปนะครับ กดแท็บขึ้นมาอีก Company ก็คือบริษัทนะครับ ก็คือใส่ชื่อเราลงไป กดแท็บ Country ตรงนี้นะครับ ให้ทำการคลิกปุ่มสามเหลี่ยม เพื่อจะเลือกชื่อประเทศนะครับ ของเราก็คือ Thailand นะครับ เมื่อกรอกครบจนถึง Country แล้วนะครับ ให้เราติ๊กตรงนี้ลงไปนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเราจะใช้คีย์ที่เราสร้างนี้แหละ ในการ Build App Android ทุกครั้งนะครับ จากนั้นให้กดปุ่ม Save นะครับ เพื่อให้มันสร้างนะครับ Keystore ของเราเก็บไว้นะครับ ก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือชื่อ Keystore ของเรานะครับ แล้วเราก็ปิด Close ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราได้คีย์เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะนำโปรเจกต์เข้ามา Build App ของเรานะครับ วิธีการนะครับ คลิกปุ่ม Open and Intel ตรงนี้นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับไปที่เก็บโฟลเดอร์หรือว่าเก็บไฟล์ของเรานะครับ ในที่นี้คราวที่แล้วนะครับ เราได้เก็บไว้ที่โฟลเดอร์ App นะครับ ชื่อไฟล์ว่า cai.xdk นะครับ เลือกไฟล์นี้นะครับ เลือกไฟล์นี้ จากนั้นก็กดปุ่ม Open ได้เลยนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ ให้โปรแกรมทำการเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ เมื่อโปรแกรมเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะไปกำหนดค่านะครับ ไปตรงนะครับ build setting ตรงนี้นะครับ กดบวกขึ้นมานะครับทำการเลื่อนหน้าจอขึ้นมานะครับ ค่าที่เรานะครับตั้งค่าไว้แล้วในโปรแกรม Construct 2 นะครับ ก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้โดยอัตโนมัตินะครับ เลื่อนลงมาอีกนะครับตรงนี้เราจะเลือกให้เป็น full screen นะครับ หมายถึงให้แอปมันเล่นเต็มหน้าจอนะครับ Orientation ตรงนี้นะครับ ค่าเดิมคือเป็นค่า default นะครับ เราก็จะเลือกให้เป็น landscape แปลว่าให้เล่นในแนวนอนนะครับ จากนั้น developer certificate นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเป็นการเลือก Keystore ที่เราสร้างไว้นะครับ คลิก1ครั้งนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกนะครับชื่อ Keystore ที่เราสร้างไว้นะครับ เมื่อกำหนดค่าแบบนี้เสร็จนะครับ เราอาจจะมาดูนะครับตัวอย่างนะครับโดยการคลิกไปที่ Simulate ตรงนี้ นะครับ แล้วก็นะครับมาเลือกว่าเราต้องการ test กับอุปกรณ์ประเภทไหนนะครับ ในที่นี้จะ test กับ Samsung Galaxy นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มทดสอบดูนะครับ ก็จะปรากฏหน้าตานะครับ ตัวอย่างแอปพลิเคชันของเรานะครับ ที่แสดงนะครับผ่านแท็บเล็ต คลิกปุ่มนี้นะครับ เพื่อทดสอบนะครับในแนวนอนนะครับ เราก็จะเห็นว่าแอปพลิเคชันของเรานั้นนะครับ แสดงตัวอย่างให้เราดูนะครับ เราก็สามารถที่จะปิดนะครับ การจำลองหรือว่า Simulate ดูได้นะครับ จากนั้นนะครับขั้นตอนที่เราต้องการจริงๆ ก็คือการ build เป็น APK นั่นเองนะครับ เราก็จะมาคลิกที่แท็บ Build นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มานะครับดูข้างล่างนะครับ ตอนนี้นะครับเราต้องการจะ build App ที่เป็น Android นะครับ ให้นะครับคลิกตรงนี้ครับที่เป็นเครื่องหมายถูกคลิกลงไป1ครั้ง เป็นการเลือกว่าเราจะ build App ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้มาคลิกตรงปุ่มที่เป็นรูปกุญแจตรงนี้นะครับ คลิก1ครั้งนะครับ เพื่อเราจะทำการยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสผ่าน ตอนที่เราสร้างคีย์นะครับ กดปุ่ม Unlock จากนั้นนะครับก็จะบอกว่าสามารถที่ Build App ได้แล้วนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ สังเกตว่าตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับ กุญแจก็จะถูกเปิดออกนะครับ แล้วเราก็เริ่มทำการนะครับ Start Build ตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำเป็น APK นะครับ เมื่อเราคลิกที่ Start Build นะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มทำการอัปโหลดไฟล์ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดในการสร้างแอปนั้นจะต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ และ ความเร็วในการส่งข้อมูลก็ต้องมีความเร็วพอสมควรนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตช้าหรือการส่งต่อข้อมูลไม่ต่อเนื่องนะครับ อาจจะต้องได้ทำการ build App ใหม่หรือ build App ไม่สำเร็จก็ได้นะครับ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือกระบวนการ processing นะครับ เพื่อจะทำการ build app เมื่อ processing เสร็จนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะทำการ build app นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เราก็จะต้องรอจนกว่าจะเสร็จนะครับ เมื่อโปรแกรมทำการ build เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า build complete นะครับ เราสามารถที่จะทำการแชร์นะครับ แอปของเรานี้ส่งอีเมลไปให้เพื่อนๆนะครับ หรือคนอื่นได้นะครับ หรือเราจะดาวน์โหลดนะครับ ก็คือคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ลงมาไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะทำการดาวน์โหลดนะครับ เอามาไว้นะครับ ชื่อ CAI Cordova Crosswalk ตรงนี้นะครับ ก็กดเซฟได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์นี้ลงไปไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เมื่อดาวน์โหลดสำเร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะลองไปเปิดนะครับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดลงมาแล้วนะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เราจะได้เป็นไฟล์ที่มีลักษณะเป็นไฟล์บีบอัด หรือไฟล์ WinRAR อยู่นะครับ ให้ทำการแตกไฟล์ออกมานะครับ เลือก Extract File กดปุ่มโอเคนะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์นะครับ Crosswalk ขึ้นมา ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ นี่คือไฟล์ APK ที่เราได้นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 2 ไฟล์ คือไฟล์ประเภท ARMv7 แล้วก็ x86 นะครับ แล้วเราก็นำไฟล์ APK ตัวนี้แหละครับ เข้าไปในสมาร์ทโฟนแล้วทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็ใช้งานได้นะครับ นอกจากนะครับ เราจะดาวน์โหลดไฟล์ลงมาติดตั้ง หรือว่าลงมาเก็บในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะส่งนะครับไฟล์นี้เข้าไปที่อีเมลของเราด้วยนะครับ เราสามารถที่จะไปเปิดอีเมลของเรานะครับ เราก็จะได้รับอีเมลนะครับที่ Cordova ส่งมาให้เราว่าเราได้ทำการ Build App เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับไฟล์เหล่านี้ นะครับผ่าน อีเมลของเราได้นะครับ นี่คือนะครับวิธีการหรือขั้นตอนนะครับ ในการ Build Application นะครับจากโปรแกรม Construct 2 ให้เป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าเป็นไฟล์ APK เพื่อใช้ในการติดตั้งในแท็บเล็ตหรือสมาร์ทโฟนของเราสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ